มนุษย์นะคะ มีหลายรูปแบบ มีหลายเผ่าพันธุ์ มีหลายสปีชีส์ มีความคิด มีความรู้สึก มีทัศนคติที่แตกต่างกัน คุณล่ะคะ มีความคิดกับความรวยว่าอย่างไร คนส่วนมากนะคะ มักจะให้คำนิยามความรวยว่าการมีเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติหรือ ปัจจัยภายนอกนะคะ ที่มองเห็นสัมผัสจับต้องได้นะคะ แต่แท้จริงแล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าความรวยกับความจน แท้จริงแล้วใช้อะไรวัด วัดกันที่ไหน วัดกันอย่างไร พี่คุณอยากบอกว่าความจริงแท้จริงแล้วนะคะ ไม่ต้องไปจัด ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปวัดค่า ของใครทั้งนั้น และก็ไม่ต้องไปจัดไปตัดสินตัวเองกับผู้อื่น ความรวยที่แท้จริงนะคะ ใช้อะไรวัดรู้ไหมคะ ความรู้สึกค่ะ ความรู้สึก คือการบ่งบอกว่าคุณรวยหรือคุณจน บางคนมีทรัพย์สมบัติเป็นหมื่นล้าน แต่อารมณ์ความรู้สึกของเขามันขาดแคลน มันยังไม่พอ มันยังอยากได้ ไม่เรียกว่ารวยนะคะ